สิบเจ็ดมกราให้คนซาสัมร้อยอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนงวดที่แล้วทุกคนสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตตี้สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะก็สวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับเนาะก็วันนี้อาจารย์มาอัดคลิปให้อีกแล้วนะครับเนาะอาจารย์เพิ่งเสร็จจากงานไหว้ครูวันนี้จะมาขอพูดเรื่องพูดเรื่องนะครับแนวทางของอ่างวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คืองวดที่สองมกรานะครับว่า อ่าเป็นมายังไงอะไรยังไงบ้างนะครับก็ผิดหวังสมหวังกันหรือเปล่านะครับแนวทางต่อไปเราจะไปยังไงอาจารย์น็อตตี้ มีอะไรมาพูดนะครับวันนี้จะสรุปในคลิปนี้แล้วก็จะพูดเรื่องวันงานไหว้ครูวันนั้นได้จุดธูปจุดธูปแล้วก็ได้ บอกแนวทางไปแล้วพร้อมกับกำลังจะบอกว่าอาจารย์จะไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนงวดที่แล้วทุกคนก็คงเห็นกันว่าอาจารย์ซื้อตัวไหนแล้วยังไงนะครับวันนี้จะขอเล่าในคลิปนี้เลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับเนาะอ่ะก็เริ่มกันเลยนะครับเนาะก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่ากราบ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆคน เสียใจเสียใจมากเสียใจที่สุด เสียใจจนไม่รู้จะกล่าวคำไหน นะครับนอกจากคำว่าขอโทษมากๆสำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์เน้นให้ก็คือหนึ่งสี่เอ้ยไม่ใช่หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง เลขที่ออกคือห้าหนึ่งล่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจารย์ให้หนึ่งเก้าออกศูนย์เก้า อย่างละแต้มต้องกราบขอโทษทุกคนนะครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับเราไม่ต้องไปพูดสาธยายหรือแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ไม่เข้าอาจารย์น็อตตี้ก็บอกว่าไม่เข้านะครับให้สี่หนึ่งก็จริงมันออกห้าหนึ่งก็คือไม่ได้ตังไง อ่ะสำหรับเลขวิ่งอย่างที่บอกแหละครับว่าอาจารย์น่ะ มีสองมาด้วยจริงๆเลขวิ่งจะเป็นสองนั่นแหละสุดท้ายสี่ก็ไม่ยอมมาแต่ก็ไม่อะไรพลาดแล้วก็พลาดไปเลยนะครับน้องก็ มันก็มีคอมเมนต์ต่างๆมาด่าผมผมก็ชินแล้วนะครับตามเคยครับนะครับเช่นคอมเมนต์ว่าห่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวอืม ตามงวดนี้ไม่เห็นใกล้เลยอะไรเงี้ย อืมถ้าถามว่ามันใกล้ไหมมันก็ถือว่าใกล้นะสำหรับความคิดผมนะให้สี่หนึ่งออกห้าหนึ่ง มันก็ใกล้นะครับอืมมันไม่ห่างกันฟ้ากับเหวหรอกถามว่าเสียดายไหมเสียดายทุกคนก็เห็นว่าลอตเตอรี่ที่ผมเน้นให้แล้วให้ ให้ทุกคนโชว์ให้ทุกคนดูว่าผมซื้อสี่หนึ่งเนี่ย ไม่กลับเนี่ยเป็นร้อยใบเลยจริงไหมอ่า นะครับมันออกห้าหนึ่งผมก็เสียดายผมก็เจ็บใจอยู่นะผมก็ไม่ถูกเหมือนกันนอนไม่หลับเหมือนกันเศร้าอยู่ เสียใจแล้วก็แบบรู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะครับเนาะก็ อย่างที่ว่าแหละครับถ้าผมรู้มันว่ามันออกตัวไหนผมก็คงรวยไปแล้วผมคงไม่ซื้อสี่หนึ่งหรอกผมซื้อห้าหนึ่งไปแล้ว นะครับก็อย่างที่พูดกันเลยว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของท่าน นะครับถ้าถามว่าซื้อแล้วได้เงินไหมผมก็ยังบอกอยู่ว่าผมไม่รู้ แต่ถ้าซื้อแล้วเสียตังค์ไหมอันนี้เสียแน่นอนนะครับฉะนั้นไม่มีใครบังคับใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านมันเป็นแนวทางและผมก็ไม่รู้ว่าออกอะไรถ้าเล่นก็รับผิดชอบตัวเองนะครับเพราะว่าเราเป็นคนเล่นเองผมก็ไม่ได้บังคับไม่ใช่ว่าพอไม่ถูกมามาด่าผมเนี่ยมันมีคอมเมนต์มาด่าผมนะครับ อ่าหลายคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับแต่ว่าบางคอมเมนต์เนี่ยมาด่าว่าเช่นงวดสองมกราตามเจ้าคอยสีหาเงินใสมาจ่ายยังหมอฮู้อันนี้เขาไม่ได้ด่าหรอกอันนี้เขาบ่นว่างวดสองมกราตามเจ้าคอยสีหาเงินใสมาจ่ายยังหมอฮู้อ่ะนะครับผมขอตอบเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า พี่เขาบอกว่าตามผมอ่าผมเชื่อว่าหลายคนตามผมแล้วก็บอกว่าจะหาเงินใสมาจ่ายยังมาฮู้อ่ะเขาก็ บ่นบ่นในตัวของเขาแหละบ่นแต่ว่าอย่างที่บอกครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของเรา นะผมก็ไม่ได้บอกว่าให้มาตามผมนะครับพี่ซื้อเองพี่ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเสียใจเองนะครับแล้วอย่างเช่นที่พี่บอกว่าตามผมงวดนี้แล้วก็ไม่รู้จะหาเงินมาจ่ายนะครับผมถ้าผมถามกลับไปว่าแล้วงวดที่มันเข้าสองงวดเมื่อกี้พี่ได้ตามไหม นะถ้าพี่ตอบว่าพี่ไม่ได้ตามฉะนั้นอยู่ที่ดวงพี่แล้วครับเพราะว่าเราให้ไปสามงวดใช่ไหม เราเข้าไปสองเราหลุดงวดนี้ นะเราก็ยังได้เปรียบอยู่เราก็ยังแบบ เหลืออยู่อะถ้าพูดตามความจริงแต่ว่าพี่เขาก็บอกว่า งวดสองมกรานี่ตามไปแต่ว่าไม่รู้จะหาเงินไหนมาจ่าย แปลว่าพี่เขาเพิ่งมาตามแน่นอนเลยนะครับเนาะพี่เขาเพิ่งมาตามแล้วก็มันอยู่ที่ดวงครับฉะนั้นพี่ก็อย่างที่บอกครับ เราก็ต้องโทษดวงตัวเองด้วยเพราะงวดสองงวดที่ผ่านมาคือหนึ่งธันวากับสิบหกธันวาผมก็เน้นให้ ผมก็ถูกตั้งเยอะเห็นไหมลอตเตอรี่ผมน่ะพี่ก็ไม่ได้ซื้อฉะนั้นอยู่ที่ดวงเราครับเหมือนบางคนครับงวดไหนที่ผมให้เข้าดันไปตัดออกอ้าวงวดไหนที่ผมให้เข้านี่ดันไปตัดออก เช่น สองหนึ่งเนี่ยผมบอกว่าอย่าตัดนะถ้าใครตัดมันจะออกนะก็ไปตัดออกแล้วงวดนี้ซื้อทุกตัวเลยกูไม่ตัดไม่เข้า เห็นไหมอยู่ที่ดวงไหมหนึ่งธันวาเหมือนกันหนึ่งธันวาบางคนก็เห็นนะแต่ไม่ได้ซื้อสี่สาม ไปซื้อสี่เก้า งวดสิบหกธันวาซื้อแต่สองเก้าไม่ซื้อสองหนึ่ง งวดนี้ซื้อทุกตัว ได้แค่เฉียดแต่ไม่เข้า เห็นไหมฉะนั้นอยู่ที่ดวงครับแล้วก็มีอีกบางคอมเมนต์บอกว่า สี่หนึ่งยังบ่หลาบคักหลายอ่ะจะแปลให้ฟังสี่หนึ่งยังบ่หลาบก็คือยังไม่เข็ดคักหลายก็คือมั่นมั่นหน้ามั่นโหนกอะไรเงี้ย อ่ะประมาณเนี้ยคักหลายอะไรเงี้ยอืม ก็คือ เห็นไหมบางคนก็มาบ่นแบบเนี้ย มาบ่นแบบนี้สี่หนึ่งยังบ่หลาบคักหลาย เอ้า ก็ผมก็ยังบอกอยู่ครับว่าผมไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรนะครับถ้าพี่จะเล่นพี่ก็อย่าบ่นครับแค่ความคิดพี่พี่ก็ไม่ถูกกับผมหรอกซึ่งผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่มีความคิดแบบนี้ว่าถ้าไม่ถูกกูจะด่ามันเนี่ยผมไม่ให้พี่ถูกหรอกแล้วงวดที่ผมให้ถูกทำไมไม่ซื้อล่ะครับสองงวดที่ผ่านมานะ เออให้ไปสามงวดเข้าไปสองหลุดไปงวดหนึ่งมันก็ยังกุมความได้เปรียบเออใช่ไหม นี่แหละคนเราจะโทษทุกสิ่งเลยยกเว้นตัวเองนะครับยกเว้นตัวเองแล้วก็มาด่าผม นะหมดหลายเลยค่ะ อ่าแต่พี่คนนี้เขาเขาเขาคอมเมนต์นี้นะเขาบอกว่าหมดเยอะเลยค่ะอ่าเดี๋ยวผมพูดเป็นภาษา ไทยแล้วกัน หมดเยอะเลยค่ะเอาว่ะตามต่อขอให้ถูกเถิดสาธุเนี่ยใจนักเลงครับพี่เขาก็หมดเยอะเหมือนกันแต่พี่เขาก็ตัดสินใจตามต่อพี่เขาไม่ได้โทษใครเนี่ยเขาเรียกใจนักเลง อืม ส่วนบางคนเนี่ยหูด่าพ่อแม่ผมนะไอ้ควายยังไม่เข็ดอะไรอย่างเงี้ย สี่หนึ่งหมดไปเยอะใกล้เคียงก็คือเสียอ่ะถูกต้องครับใกล้เคียงก็คือเสียผมก็ไม่ได้ว่าให้ถูกแล้ว ฟังผมนะเวลาพี่เม้นน่ะพี่เปลี่ยนจาก บ่นเป็นพลังบวกดีกว่านะครับ ถ้าพี่ยิ่งใส่พลังลบเข้ามาหาผมผมไปอ่านผมไปเจอเนี่ยผมพยายามไม่ใส่ใจก็จริงแต่มันกระทบไปพอมันกระทบไปผมก็รู้สึกแคได้นะครับพี่เล่นเองพี่อย่าบ่นถ้าพี่ไม่อยากเสียตังค์อย่างที่ผมบอกอย่าเล่นอย่าซื้อไม่ต้องตามไม่ต้องดูอ่าไม่ดูได้แต่ไม่ต้องซื้อครับดูเฉยๆอย่างที่ผมบอกว่าซื้อแล้วมันได้ตังค์ไหมผมไม่รู้แต่ซื้อแล้วเสียตังค์ไหมมันเสียแน่นอนฉะนั้น เราอย่าบ่นดีกว่าครับผมรู้ว่าหมดเยอะผมหมดเยอะกว่าพี่อีกพี่เห็นลอตเตอรี่ผมไหมมีแต่สี่หนึ่งผมก็อยากให้ถูกผมก็ยังร้องไห้อยู่ว่ากดดันมากๆนะกลัวมันจะไม่เข้า เออ ผมก็ให้ด้วยใจผมไม่ได้เอาเงินเอาทองอะไรเลยแล้วผมเป็นอาจารย์คนเดียวผมกล้าพูดเลยมีว่าเลขเข้าปุ๊บผมแจกปั๊บผมไม่กักไม่มีเข้ากลุ่มไม่มีเข้าบ้าน เข้าก็บอกว่าเข้าไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้าผมเนี่ยถือว่าจริงใจมากแล้วนะครับแล้ว ใกล้เคียงก็คือเสียก็คือเสียก็พี่ก็ต้องยอมรับเองเพราะพี่เล่นเองนะครับผมก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่ทำให้พี่ ไม่สมหวังแต่ถ้าพี่ไม่อยากเสียตังค์ผมว่าไม่ต้องตามครับเลิกตามแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละเลิกได้ก็เลิกเห็นไหมเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็จะพูดอยู่ทุกคลิปนะครับฉะนั้นเปิดใจนิดนึงคนที่มาบ่นมาด่าผมว่าเออกูตามไม่ถูกเลยกูจะเลิกตามแล้วแล้วงวดที่ถูกทำไมไม่ตามฉะนั้นอยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวงงวดนี้ลองลองไม่ตามดูสิ ลองไม่ตามดูแล้วรอดูว่าจะเข้าไหมก็แค่นั้นอ่ะลองวัดดวงกันดูอ่ะครับสำหรับ แนวทางงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ย ปีนี้เป็นปีหกแปดปีก่อนใครจำได้ว่างวดนี้ผมดังมากทั่วประเทศเลย งวดก่อนจำได้ไหมว่าปีก่อนออกอะไรปีก่อนออกล่างหกหนึ่งออกบนเก้าเจ็ดเก้าผมให้เก้าเจ็ดเก้าอ่ะถูกสามตัวนะดังทั่วประเทศปีนี้ปีของปู่ที่ผมพูดนะบริวารก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะ ดังทั่วประเทศแล้วคนมาแห่จนผมเป็นลมมานั่นแหละผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยครับงวดนี้ งวดนี้ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเอาจริงงวดก่อนถ้าผมให้เลขสองนะมันก็เข้าวิ่งไปแล้ว มันนับสามได้เลยงวดนี้จะนับสี่เลยถ้าถ้ามันเข้านะแต่ว่าเสียดายมันเฉียดนะครับเฉียดก็คือเฉียดนั่นแหละ ไม่เข้าก็คือไม่เข้าหรอเราเราไปพูดเยอะมันก็ไม่ดีหรอกทีเนี้ย งวดเนี้ยนะครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ผมไม่บวกผิดไม่พลาดแล้วกันนะครับแล้วสำหรับผมนะเป็นเพียงแนวทางไม่รู้ว่าออกอะไรโปรดใช้สติวิจารณญาณนะครับ ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มีสองครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองมีสองอะไรบ้างนะครับ สองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่ง แล้วก็สองสี่ครับฟังอีกครั้งสองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่งแล้วก็สองสี่ สามตัวมีสองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่เม็ดเดียวสองหนึ่งหนึ่งสองเม็ดเดียวสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับผมว่า สิบเจ็ดมกราคมนี้น่าจะได้เห็นสองน่าจะได้เห็นนะครับอืมแล้วหลายคนถามว่าของหนึ่งเพิ่งออกไปแล้ว พี่ครับ สองหนึ่งมันเพิ่งออกไปแล้วมันก็เคยออกได้เห็นไหมผมให้มันก็ออกเรื่อยๆครับเลขมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับมันออกได้หมดฉะนั้นอย่าตัดออก อ่าถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านสี่คู่อย่าตัดออกตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะใครที่ยังมีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาในอาจารย์ก็ลองดูนะครับเนาะใครไม่เชื่อมั่นอะไรก็แค่ผ่านไปแค่นั้นนะครับเนาะอ่า ก็ ถามถามว่าผมจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรพรุ่งนี้เดี๋ยวผมถ่ายคลิปลอตเตอรี่ผมจะไปไล่ซื้อนะผมชอบสองหนึ่งกับสองเก้าอ่ะงวดนี้ สองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่งกับสองสี่ให้สังเกตสอง สอง เก้าหนึ่งนี่ผมเอามาทุกรอบเลยจริงๆมันเป็นเลขที่คู่มาครับมันก็ ผมคิดว่ามัน กลัวมันจะแอบมาเหมือนสามตัวมีผมมีสองหนึ่งเก้ากับสองหนึ่งสี่เห็นไหมหนึ่งสี่ผมก็ยังติดมาเลยผมว่าพรุ่งนี้ผมจะไปไล่ซื้อสองหนึ่งกับสองเก้าครับ ผมชอบสองตัวเนี้ย สองหนึ่งกับสองเก้า สองสี่อะไรประมาณเนี้ยเก้าหนึ่งผมก็จะติดไว้สักนิดหนึ่ง อ่ะเก้าหนึ่งนี่ไม่นิดหรอกเพราะว่ามันไปตรงธูปในงานไหว้ครูธูปในงานไหว้ครูเนี่ยเห็นไหมสาม เอ้เก้าสามหนึ่งเห็นไหมมันก็ตรงกันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าผมคิดว่างวดนี้ผมคงไม่จุดธูปเพิ่มหรอกเนาะ ผมจะเอาธูป ชุดนี้เลยทุกคนเห็นว่าไงคอมเมนต์ได้หน่อยครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่คอมเมนต์เยอะมากมายวันที่ผมร้องไห้มีหลายคนร้องไห้ตามผมแล้วก็แบบเลขหลุดเนี่ยทุกคนก็มาให้กำลังใจผมทุกคนก็รู้ว่าผมทุ่มเทขนาดไหนทุกคนเห็นคลิปที่ผมร้องไห้ไหม ผมก็เสียใจนะผมก็กดดันนะเลขไม่เข้าเนี่ยไม่ใช่ว่าผมดีใจนะผมโคตรเสียใจเลยผมบอกเลยถึงผมไม่ได้เสียเงินเสียทองด้วยอะไรเนี่ยผมก็เสียใจผมก็เสียความรู้สึกเหมือนกันผมก็อยากให้มันเข้านั่นแหละผมก็ทำได้มาสองงวดงวดที่สามมันเฉียดมันก็ผมก็เสียใจนะครับต้องกราบขอโทษพี่ๆแม่ๆทุกคนเลยนะครับอย่าอย่าอย่าด่าอย่าด่าน็อตเลยเด้อแม่เด้อพ่อแม่เด้อทุกคนเด้ออย่าอย่าด่าผมเลยให้กำลังใจบักลาซะเด้อให้กำลังใจอาจารย์ให้กำลังใจผมซะเด้อนะครับเปลี่ยนจากคำด่ามาเป็นกำลังใจดีกว่าเนาะมันก็ผิดพลาดไปแล้วถ้า มันเข้าทุกงวดเลยเดี๋ยวเขาก็อั้นอีกนะครับให้มันหลุดบ้างแล้วก็บางคนที่แบบด่าผมพี่ก็ไม่ต้องตามนะพี่ลองไม่ตามดูเดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับเนาะก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมถ่ายคลิปที่ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ให้ธูปในงานมันได้เก้าสามหนึ่งนะครับมันก็ตรงเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเดี๋ยวผมจะไปไล่ซื้อหมดเลยสองหนึ่งสองเก้า เก้าหนึ่งสองสี่นะถ้าถามว่าจะเอาตัวไหนเยอะผมจะเอาสอง สองหนึ่งกับสองเก้าเยอะอืม ผมจะเอาสองตัวนี้เยอะสุดนะครับอืม เนาะผมจะเอาสองตัวนี้แหละเยอะสุดแล้วก็ขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์แบบบางคนก็คอมเมนต์ให้แบบเยอะแยะมากก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ ที่พี่ๆให้กำลังใจผมช่วงนี้แบบคนคอมเมนต์ไลค์ผมคลิปผมเยอะมากมีแต่พันเมนต์ขึ้น นะครับในคลิปนี้ใครที่ดูจบดูอยู่เนี่ย คอมเมนต์ให้ถึงพันได้ไหมผมอยากรู้ว่า พี่ๆให้อภัยผมยังรักผมอยู่หรือเปล่านะครับหน่อยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับหลายคนคงได้ดูคลิป วันไหว้ครูแล้วเนาะวันไหว้ครูตอนแรกอ่ะผมนึกว่าจะไม่มีคนเลยเพราะเลขเรามันไม่เข้ามันเฉียดผมคิดว่าโอ้คนคงไม่มาหรอก ตอนเก้าโมงครึ่งเนี่ยยังไม่มีคนเลยโรงทานก็มีเยอะกว่าคนอีกผมมาแทบร้องไห้เลยผมก็บอกว่าปูเห็นไหม พี่ๆเขาไม่ได้มางานเราเลย เพราะว่าเขาไม่มีค่าน้ำมันกัน ปู่ไม่สงสารลูกเหรออะไรเงี้ยแล้วก็พอสิบโมงนะครับคนมาจนล้น นะครับเป็นพันคนแหละเจ็ดแปดร้อยขึ้นนะ น้ำตาผมไหลเลยภาคภาคเลยโต๊ะที่สำรองไว้เจ็ดร้อยตัวไม่พอต้องไปยืมวัดยืมอะไรมาช่วยอีก แล้วก็หลายคนก็มาบอกว่าโอ้โหอาจารย์ซื้อสี่หนึ่งเสียดายเหมือนกันแต่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรรักอาจารย์เหมือนเดิมศรัทธาเหมือนเดิมเพราะว่าที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้ถูกอยู่บางครั้งก็ถูกกับอาจารย์บ้างบางครั้งอาจารย์ให้ถูกหนูก็ไม่ถูกบ้างเพราะว่า หนูไปตัดออกดวงไม่ดีบางครั้ง หนูไม่เคยโทษอาจารย์เลยหนูยังรักยังให้กำลังใจอาจารย์แล้วก็ยังหวังพึ่งพาอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่นิสัยดีมากเวลา ให้หวยก็ไม่เคยกักไม่เคยพูดอะไรที่แบบไม่เคยให้เสียตังค์มีแต่ความจริงใจร้องไห้กับ เอฟ ซี ทุ่มเทมากดึกๆดื่นๆก็ไม่นอน แบบ ช่วยอยากให้ลูกศิษย์สำเร็จอะไรเงี้ยไม่กลัวเลยไปคนเดียวดึกๆดื่นๆก็ไม่กลัวโจรไม่กลัวอะไรคือทุ่มเทมากๆอย่างเงี้ย เขาก็วันนี้ก็เลยมาให้กำลังใจอาจารย์ถึงเลขถึงจะไม่ถูกก็มาคนมาพันคนเชื่อไหมเขาซื้อสี่หนึ่งทุกคนเขาไม่ถูกแต่เขาก็ยังมาให้กำลังใจผมแล้วก็สวนกระแสด้วยนะครับต้องขอบคุณมากนี่แหละเขาเรียกว่าพลังศรัทธาคือคนที่มาวันนั้นคือคนที่เขาศรัทธาจริงๆบางคนมาจากภาคใต้บางคนมาจากกรุงเทพนั่งรถไฟมาขี่เครื่องบินมามาจากเมืองนอกก็บินมาเอาฝรั่งมาด้วยเอาแฟนมาด้วย ผมเห็นแล้วแบบเดี๋ยวทุกคนดูภาพแล้วเนาะคนเยอะมากผมโคตร โคตรดีใจโคตรภูมิใจเลยครับขอบคุณนะที่วันที่หนักเนี่ย พวกพี่ๆก็ไม่เคยทิ้งผมบางคนเขามาไม่ได้ก็ยังให้กำลังใจ ผ่านไลฟ์ไม่เคยด่าผมเลยผมขอบคุณมากๆนะครับเนาะ ในวันที่ผม ล้มลง ก็ยังมี พวกพี่ๆแบบ คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนเหมือนวันไหว้ครู ผมคิดว่าหุ้ย คงไม่มีคนหรอก เพราะว่าเลขมันก็ไม่เข้า แต่ว่าคนก็มาแบบอาจารย์หนูก็ซื้อสี่หนึ่งนะแต่ว่า มาให้กำลังใจอาจารย์สงสารอาจารย์อะไรเงี้ย บางคนบอกหนูไปไม่ได้นะแต่ว่าก็ให้กำลังใจอาจารย์อยู่ตลอดผม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลย ผมโคตรดีใจเลย โคตรดีใจเลยครับที่แบบ ทุกคนยังสนับสนุนยังรักถึงบางคนมันมาด่าผมไม่ได้ใส่ใจหรอกคนที่มันมาด่า เพราะว่าผมแคร์แค่คนที่แบบเขาอยู่กับผมในวันที่ผมขาลงในวันที่ผม ท้อ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนั้นดีใจมากกลับมาร้องไห้เลย กลับมา ไปเปิดดูภาพเนาะให้เปิดดูภาพ แล้วก็บางคนนั่งรถไฟมา อาม่าแปดสิบเก้าปีแกก็มา แกมาถึงหวยออกพอดีไม่เข้าแกก็บอกเสียใจอาม่าซื้อสี่หนึ่งแกควักเงินให้หมื่นหนึ่งบอกว่า อาม่าทำบุญลงทานด้วยทำบุญช่วยไหว้ครู แล้วก็ให้อีกสองหมื่นแล้วก็พี่ๆคนอื่นเอาเงินใส่มือหมดแล้วก็บอกว่าหนูไม่ถูกนะอาจารย์สี่หนึ่งแต่หนูอยากช่วยอาจารย์ทำบุญ แป๊บนึงนะครับ ก็ขอบขอบขอบคุณมากแล้วกัน ขอบคุณมากๆเลย คือเป็นอะไรที่แบบ เราเคยเป็นแต่ผู้ให้ไงวันนี้เราได้รับเรารู้สึกซึ้งแล้วคนมางานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถูกหวยนะ เขารักในตัวผมเขารักในปู่นี่แหละเขาเรียกว่าบารมี สิ่งนี้แหละที่จะทำให้ผมสู้ต่อไปได้ นะถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน นะครับ ผมไม่จำหรอกว่าในวันที่ผมดังเนี่ยใครมาดูไลฟ์ผมมาคอมเมนต์ผมบ้างผมจำแค่วันนี้เนี่ย วันที่ผมอ่ะ หนักแบบนี้แล้วใครยังอยู่คนแบบนี้ผมจะรักษาไว้ให้สุดชีวิตผมเลย นะครับ วันนี้ก็สองหนึ่ง สองเก้า เก้าหนึ่ง สองสี่ สี่คู่อย่าตัดออกสองหนึ่งเก้า สองหนึ่งสี่ครับธูปในงานเก้าสามหนึ่งครับชนกันที่เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสามก็คงไม่ออกหรอกมันออกยาก นะคิดว่าถ้าจะออกก็คงเป็นเก้าหนึ่ง นะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆถึงบางคนไม่ได้มางานก็ยังให้กำลังใจทำบุญมาด้วยเยอะขอบคุณมากๆบางครั้ง อัดคลิปก็ไม่ได้อยากมาร้องไห้อะไรหรอกเดี๋ยวจะหาว่า เรียกร้องความสนใจนะครับ อืม ผมไม่ได้เรียกร้องผมดีใจผมปลื้มปิติ นะครับ ผมปลื้ม ผมดีใจ โคตรดีใจเลยนะครับ ใครจะคิดว่าจะมีคนเนาะทุกคนใครจะคิดว่าโฮ้ยเลขมันไม่เข้าใครจะมาหาผมวะ <laughs> ใครจะคิดวะ ใช่ไหม ที่ไหนได้ลูกศิษย์เขาก็รักรักผมเขาก็มาเขาบอกไม่ถูกหวยหรอกแต่มาเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เคยถูกกับอาจารย์อยู่ไม่ใช่ว่าอาจารย์เคยให้ไม่ถูกใช่ไหมผมก็ให้ถูกมากกว่าผิดก่อนหน้านั้นก็ทำได้เหมือนเนี่ย หนึ่งธันวาก็เข้าสี่สาม สิบหกธันวาก็เข้าสองหนึ่งเพิ่งมาหลุดงวดนี้งวดนี้ก็ไม่ได้หลุดไกลหรอกมันเฉียด คนที่มาด่าผมนะครับ ผมขอบอกพวกคุณเลยพวกคุณมาไม่ได้ด้วยใจไม่ได้มีความศรัทธาอะไรคุณไม่ต้องตามหรอกคุณตามไปคุณก็ไม่ถูกหรอก ผมพูดเลย นะครับ ถ้าผมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ผมเนี่ยผมก็ไม่ให้คุณถูกหรอกเพราะว่าคุณอ่ะเห็นแก่ตัว คุณมาเห็นแก่ตัว คุณก็เล่นเองคุณไม่ถูกคุณก็โทษผม คุณไม่เล่นคุณก็ไม่เสียตังค์นะ ทำไมคุณไม่ไปซื้อเอาเองคุณจะได้ไม่ต้องมาด่าผมคุณก็ไม่ต้องตามสิ ไม่ต้องได้บ่นไม่อะไรคุณไปหาซื้อเอาเอง ไม่ต้องมาตามผมคุณตามไปคุณก็ไม่ถูกหรอกแต่คนที่เขาจะถูกหนึ่งนะ อ่ะ ถูกไม่ถูกเขาก็ไม่ได้เคยว่าผมเขาก็ให้กำลังใจสู้ไปด้วยกันเพราะว่าเขาก็ชอบเล่นกันอยู่คนแบบนั้นน่ะคนที่เขาศรัทธาด้วยใจรักในตัวผมไม่ใช่เพราะหวยน่ะคนแบบนั้นแหละปู่จะเมตตา ผมเห็นลูกศิษย์ผมเนี่ยเขามาสำนักตลอดเขายังถูกเลย แต่คนที่ไม่ได้ศรัทธาผมพูดเลยนะครับ พี่กะเล่นเอาแค่ผลประโยชน์พี่ผมไม่ให้พี่ถูกหรอกผมไม่ขอพรให้พี่ถูกด้วย เพราะพี่อ่ะเห็นแก่ตัวนะครับ พี่ดูคลิปผมอยู่พี่บล็อกผมเลยแล้วกันนะครับ พี่ซื้อไปพี่ก็ไม่ถูกแต่คนที่แบบ เป็นใจนักเลงอ่ะ คนที่ศรัทธาไม่เกี่ยวกับว่าถูกไม่ถูก คนแบบนั้นแหละจะได้ผมขอให้พวกพี่แบบนั้นนั้นได้นะครับแล้วก็ขอให้พวกพี่ ที่มางานผมพวกพี่ที่คอมเมนต์ที่ช่วยผมเป็นกำลังใจให้ขอให้พวกพี่ที่รักในตัวผมรักในสิ่งที่ผมเป็น ก็ขอให้พวกพี่ประสบผลสำเร็จนะครับถ้าไม่ถูกหวยก็ขอให้พวกพี่มีงานมีการดี ถ้างานการไม่ดีก็ขอให้รวยแบบไม่มีเหตุผลรวยแบบปาฏิหาริย์ งวดนี้ผมจะใช้ชื่อว่า ใช้ชื่อว่าอะไรล่ะ วันนี้คือผมเสริมบุญให้ปู่เต็มที่แล้ว ผมเสริมบุญด้วยงานไหว้ครูพลังปู่นี่เต็มด้วยปู่ของปู่เองโดยที่ผมไม่ต้องส่งไป วันนี้จะใช้ชื่อว่าให้คนซาหลังปีใหม่ นะครับ ทั่วแผ่นดินผมก็จะใช้เหมือนกันให้คนซาทั่วแผ่นดินผมก็จะใช้จนกว่าจะสำเร็จ งวดนี้ผมว่าสอง เราจะได้เห็น นะในความคิดของผมคนเดียวไม่ต้องเอาเปอร์เซ็นต์อะไรหรอกครับเออมันไม่รู้ขนาดนั้น แล้วผมก็คิดว่าผมเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่จริงใจที่สุดแล้ว ผมไม่อยากไปเปรียบเทียบกับใครหรอก ผมเปรียบเทียบกับตัวผมเองผมกล้าพูดเลยว่าผมดีพอ ดีพอตัวผมกล้าสาบานเลยว่าผมจริงใจพอตัว แล้วก็ใครที่ดูคลิปจบอยู่ไม่รู้ว่ามีสาระไม่มีไม่รู้ว่ายังอยากดูไหมเพราะว่าพอเลขไม่เข้าเนาะวิวมันก็น้อย วิวมันก็น้อยมันอย่างว่าแหละมันตามกระแสกันไปคน มันดังมากอะสี่หนึ่งใครก็ให้ พอคนที่เขาไม่ศรัทธาเราจริงออกไป เดี๋ยวเราก็กลับมาถูกครับ ผมว่างวดนี้เราจะได้เห็น เราจะได้เห็นผม งวดเมื่อกี้ผมก็เคอยู่ เพราะว่าตอนลุ้นหวยคนก็เข้ามาลุ้นด้วยเยอะ เดี๋ยววันนี้ผมจะกันคนผมขอเวลาผมลุ้นหวยผมขอให้ผมอยู่อยู่แค่ผมแล้วกันในตรงนั้นนะครับ ในตรงนั้นแล้วพรุ่งนี้ ผมยังไม่ได้เข้าสำนักเลยผมจะเข้าไปขอพรปู่ ไปซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปจุดธูปผมก็จะถาม เอฟ ซี ว่าธูปเราเอาธูปงานไหว้ครูเลยไหมหรือยังไงช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับมันจะได้แบบไม่ต้องหลายตัวเนาะ อืมแต่ว่าก็ชนกันอยู่ที่เก้าหนึ่งนะทุกคนอืม ชนกันอยู่ที่เก้าหนึ่ง เนาะหรือว่าอยากให้ผมจุด อีกสักดอกเผื่อตรงกันตรงปู่องค์ดำยังไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับอยากดูเหมือนกันว่าพลังตรงนี้ยังคอมเมนต์ไหมแล้วก็เป็นบทพิสูจน์แล้วในงานไหว้ครูว่า คนเขารักในตัวผมไม่ได้เกี่ยวกับกระแสไม่ได้เกี่ยวกับหวยขอบคุณที่มานะครับ ลูกศิษย์บางคนเป็นลูกศิษย์ที่ ผมหวังว่าอยากเห็นเขา ผมก็ได้เห็นนะครับ ขอบคุณพวกพี่นะถ้าพี่ดูคลิปผมอยู่ผมได้เห็นพวกพี่เป็นคนที่แบบ ผมคิดว่าเอ้ยยังไงเขาก็ต้องมาว่ะเขาก็มา ถึงบางคนผมไม่ได้เห็นผมก็ไม่เสียใจผมรู้ว่าช่วงผมดัง ใครเขาก็รักผม ใครเขาก็ให้กำลังใจผม ผมไม่ได้จำหรอกผมจำแค่ภาพวันนี้อีกคนหนึ่งที่ผมเคารพเลยคืออาม่านะ แกแปดสิบเก้าปีแล้ว ไม่ถูกหวยแกก็มา แกถูกลอตเตอรี่ สิบใบ อ่าเลขหน้าสามตัว แกแบ่งให้ผมห้าใบคิดดู นะครับแล้วก็พี่ๆบางคนที่ผมเห็นคอมเมนต์ตลอด ผมไม่ขอเอ่ยนามแล้วกันเพราะมันจะเอ่ยไม่หมดที่ดูใน YouTube เนี่ยหรือว่าในเพจเนี่ยผมเห็นคอมเมนต์ตลอดเลย พวกพี่คือคนที่ผมอยากให้ได้ที่สุด ถ้ารางวัลที่หนึ่งระหว่าง ถ้าให้เลือกรางวัลที่หนึ่ง ระหว่างผมได้กับพวกพี่ที่แบบอยู่ข้างผมตลอด ถ้าผมขอได้ผมขอเลือกให้พวกพี่ก่อน ผมไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับขอให้พวกพี่ถูกก่อนผมแล้วกัน หนึ่งพวกพี่จะได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่ผมอยากทำ ก็คืออยากเห็นพวกพี่ มีตรงนี้ไปช่วยนะครับถึงบางครั้งมันจะทำไม่ได้ก็ตาม นะถ้ามีพรผมขอให้พวกพี่ก่อน นะผมไม่เอาก็ได้นะครับ ผมว่า ผมนี่ก็สุดแล้วนะ ถ้าใครดูคลิปผมจบอยู่ไม่รู้ว่าผมพูดอะไรตอนนี้ผมอัดคลิปผมบอกเลยตีสี่สี่สิบเอ็ด ระวังสี่หนึ่งมันย้อนหลังเราด้วยนะครับอยากถามเหมือนกันว่าธูปจะให้จุดอีกไหม นะครับเนาะพรุ่งนี้จะเข้าไป ในสำนัก ขอบคุณมากๆนะครับที่ดูไลฟ์ผม นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ กดบล็อกไปครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าไม่อยากด่าผมก็ไม่มาต้องต้องมาตามเลขผม นะครับ เนาะ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจบล็อกพี่อะพี่บล็อกผมเถอะ นะครับไม่ต้องสร้างมาด่าผมหรอก เนาะก่อนที่ พี่จะด่าคนอื่นพี่ไปทำชีวิตตัวเองให้มันดีๆนะครับ เนาะผมก็อยู่ในเพจของผมพื้นที่ของผม นะผมขอเลือกรักแค่คนที่รักและศรัทธาผมขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบใครดูจบผมอยากเห็นคอมเมนต์สักครั้งว่า คอมเมนต์จะเยอะแค่ไหนอยากรู้ว่าพวกพี่คิดกำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็จะให้กำลังใจผมยังไงผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ครับผมอ่านตอบไปหมดอยากเห็นครับพิมพ์ยาวๆให้ผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับงวดนี้ ผมคิดว่า เราจะทวงกลับมาแน่นอนครับ สอง หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เก้า แล้วก็สอง สี่ สอง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ครับ ได้เห็นสอง นะจะได้เห็นสองแน่นอนงวดนี้สิบเจ็ดมกราคมประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยครับพี่น้องให้คนซาซ้ำร้อยงวดนี้จะใส่ซื้อว่าให้คนซาสิบเจ็ดมกราคมให้คนซาซ้ำร้อย สาธุครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆนะครับเป็นรี่ให้กันเนอะสวัสดีครับ